วันที่เริ่มต้นใหม่ของเพน เพนตื่นเช้าก่อนฟ้าเริ่มสว่าง หยิบเสื้อผ้าธรรมดาใส่แล้วส่องกระจก หน้าตาเรียบๆของหญิงสาวที่เคยหม่นหมอง เริ่มดูมีชีวิตชีวาขึ้นเล็กน้อย พร้อมไหมเพน เสียงของเหนือดังจากหน้าบ้าน เพนเดินออกมาพร้อมรอยยิ้มบางๆ พร้อมแล้วค่ะ ตลาดเช้าคึกคัก กลิ่นแกงและข้าวสวยลอยอวน ร้านข้าวแกงป้าแป๋ว มีผู้คนต่อแถวยาวตลอดแนว ป้าแป๋วเป็นหญิงร่างใหญ่ พูดจาตรงแต่ใจดี เธอมองเพนแล้วพยักหน้า ขยันซื่อๆแบบนี้ป้าชอบเลยแหละ มาช่วยล้างจานตอนเช้า กับจัดของ แรงดีไหมล่ะ เพนยิ้ม แรงดีค่ะป้า หนูเคยทำไร่ทำนามาตลอด เหนือยืนมองอยู่ห่างๆ เห็นเพนยิ้มออกเต็มที่ ครั้งแรกในรอบหลายวัน เขาก็อดยิ้มตามไม่ได้ค่ะ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เพนเริ่มคุ้นเคยกับจังหวะในร้าน ป้าแป๋วชอบใจและเอ่ยปากให้มาอยู่ประจำที่ร้านเลย กลางวันเพนกลับถึงบ้าน ยายทองจัดกับข้าววางรอ เหนือเดินเข้ามาพร้อมแตงโมเย็นๆในมือ วันนี้เพนเก่งมากเลยรู้ไหม เพนหัวเราะ เหนื่อยแต่มีความสุขมากเลยค่ะพี่ เพนไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองจะมีค่าขนาดนี้มาก่อน เหนือวางแตงโมลงที่โต๊ะ แล้วมองเพนนิ่งๆ รู้ไหมเพน ถ้าผมเป็นคนในบ้านเพนน่ะ ผมไม่มีวันปล่อยให้เพนต้องทนอยู่แบบนั้นเลยนะ ประโยคนั้นทำให้หัวใจเพนสั่นไหว เธอเงียบไป แต่ยิ้มตอบ เหนือเป็นคนที่อบอุ่นมากเลย เพนรู้ เหนือกำลังจะตอบอะไรบางอย่าง แต่เสียงจักรยานยนต์ดังมาแต่ไกล เสียงรถหยุดที่หน้าบ้านของเหนือ ลุงชดจอดมอเตอร์ไซค์หน้ารั้ว สายตาเย็นชาและก้าวร้าวอย่างที่เพนจำได้ขึ้นใจ เพนกลับบ้าน แม่ป่วยน่ะ ไม่กินไม่นอนเลย ร้องหาแต่แก เพนใจหายวาบ แม่เป็นอะไรเหรอคะ จะกลับหรือไม่กลับ ถ้าไม่กลับ ลุงจะเข้าไปถึงข้างในเลยนะ น้ำเสียงทำให้ยายทองเดินออกมาช้าๆ ไม่มีใครมีสิทธิ์มาขู่เด็กถึงบ้านคนอื่นแบบนี้หรอกนะ เหนือเดินตามมาทัน หันควับไปหาลุงชด ถ้าลุงยังไม่กลับไป ผมจะแจ้งตำรวจนะครับ ลุงชดยิ้มหยอก ก็เอาสิไอ้หนู ลองดู เพนยืนนิ่งน้ำตาคลอ แต่ในใจเริ่มไม่กลัวเหมือนวันก่อน ลุงกลับบ้านไปก่อนเถอะค่ะ หนูไม่กลับแล้ว ถ้าแม่ป่วย หนูจะไปเยี่ยม แต่หนูจะไม่กลับไปอยู่กับลุงอีกเด็ดขาด ลุงชดสบตาเพนอีกครั้ง แล้วกระชากมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไป เสียงดังลั่น เหนือหันมาหาเพน เพนโอเคไหมครับ เพนพยักหน้าทางน้ำตา ถ้าไม่มีเหนือกับยาย หนูคงไม่มีแรงพอจะสู้ ในวันนี้หรอกค่ะ เหนือจับไหล่เพนเบาๆ เพนไม่ต้องสู้คนเดียวอีกต่อไปแล้วนะ ผมจะอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆเพนเสมอ เพนพยักหน้า และไม่ตอบ เช้าวันใหม่ เพนยืนอยู่ที่หน้าบ้านด้วยท่าทีลังเล เหนือเดินเข้ามาพร้อมกับผ้าพันคอผืนบางในมือ อากาศเช้านี้เย็นหน่อย เอาไว้คลุมไหล่นะ เขายื่นให้เพน เพนรีบรับแบบเงียบๆ แล้วเงยหน้าขึ้นมอง เพนจะไปหาแม่ค่ะ อยากจะรู้ว่าแม่รู้เรื่องของลุงชดหรือเปล่า เหนือพยักหน้า ผมจะไปส่ง ไม่ต้องไปคนเดียวนะเพน มอเตอร์ไซค์ของเหนือจอดลงที่หน้ารั้วบ้านเก่าเพน มองบ้านหลังนั้นด้วยใจเต้นแรง รั้วไม้ที่เคยคุ้นตอนนี้ดูแปลกตาและอึดอัด เพนก้าวเข้าไปแบบช้าๆ แม่พรนั่งอยู่บนแคร่ใต้ถุนบ้าน หน้าตาซีดเซียวกว่าเดิมมาก ดวงตาหม่นหมอง เพน เพนเดินเข้าไปนั่งข้างๆ แม่เป็นยังไงบ้างคะ หนูได้ยินว่าแม่ป่วย แม่พรเงียบไปก่อนจะถอนหายใจยาว ไม่ใช่แค่กาย ใจแม่ก็ป่วยเหมือนกันนะลูก แม่รู้แล้วนะเพน ลุงชดทำอะไรไม่ดีใช่ไหม เพนเงียบไปครู่ใหญ่น้ำตาคลอ แม่ แม่เคยเห็นสายตาลุงเวลาลุงมองหนูไหมคะ หนูทนอยู่ตรงนั้นไม่ได้อีกต่อไปแล้วค่ะแม่ หนูเกลียดลุงมากที่สุดเลยค่ะ แม่พรก้มหน้าลง มือกำชายผ้าถุงแน่น แม่เคยรู้สึกนะ แต่แม่ไม่กล้ายอมรับ กลัวต้องอยู่คนเดียวนะ่ะ แม่กลัวความว่างเปล่านะลูก เพนน้ำตาไหลเงียบๆ แต่ถ้าต้องแลกกับผู้ชายคนหนึ่งน่ะ แม่ก็ยอมนะลูก แม่นี่มันโง่จริงๆเลย เพนวางมือลงบนมือแม่เบาๆ แม่จ๊ะ ยังไม่สายหรอกค่ะแม่ แม่ออกจากบ้านตรงนี้เถอะนะคะ ออกจากคนแบบนั้น เหมือนที่หนูเดินออกมาไงคะแม่ แม่พรเงยหน้ามองดูลูกสาว แล้วนิ่งไปนาน ก่อนจะพูดเสียงเบา แล้วเราจะไปอยู่ไหนกันดีล่ะลูกเพน แม่ไม่มีที่อยู่ที่จะไปเลยนะ ไปอยู่กับเพนก็ได้นะคะแม่ เพนเริ่มทำงานแล้ว ป้าแป๋วใจดีกับเพนมาก ชีวิตใหม่อาจเริ่มจากศูนย์ แต่ครั้งนี้มีทั้งแม่ มีทั้งคนข้างๆ ที่เพนไว้วางใจ และที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ เพนเริ่มมีความหวังกับเหนือมากที่สุด หลายสัปดาห์ผ่านไป แม่พรย้ายมาอยู่บ้านกับยายทองอย่างเรียบง่าย ใช้ชีวิตสงบในบ้านสวนผักหลังบ้าน เพนยังทำงานอยู่ร้านข้าวแกงของป้าแป๋วอยู่ทุกเช้า มีเหนือขับรถพ่วงมารับไปส่งไม่เคยขาด ยิ่งอยู่ใกล้กัน เพนก็ยิ่งรู้สึกว่าเหนือนั้นไม่ใช่แค่คนดีสำหรับเธอ แต่เป็นคนที่เพนนั้นได้พักพิงหัวใจ ที่มั่นคงกว่าทุกสิ่งที่เธอเคยผ่านมา เย็นวันหนึ่ง หลังจากกลับจากตลาด เหนือชวนเพนไปนั่งริมบ่อเล็กๆ หลังบ้านยายทอง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพูอ่อนๆ ลมเย็นพัดผ่านเบาๆ เพนนั่งเงียบกอดเข่าตัวเอง เหนือค่อยๆเอาผ้าคลุมไหล่มาให้เพน หนาวไหม ไม่ค่ะ เพนแค่คิดอะไรเรื่อยเปื่อยนะคะ เรื่องลุงชดเหรอ ไม่แล้วค่ะ เพนไม่เคยคิดถึงลุงชดเลย ตอนนี้เพนไม่ได้กลัวอะไรอีกแล้ว เพราะมีเหนืออยู่ข้างเพนไงล่ะ เหนือหันมามองเพนด้วยแววตาที่จริงจัง เพนรู้ไหมว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะ รู้ค่ะ แต่ผมก็ไม่เคยลังเลที่จะรังเกียจเพนเลยนะ ผมแค่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเพนเฉยๆน่ะ ทำถึงเพนหัวใจเต้นแรง แล้วเพนมองดูเหนือแบบนิ่งๆ อย่าเพิ่งตอบอะไรผมตอนนี้เลยนะเพน แต่ผมอยากให้เพนรู้ว่า ผมไม่ได้รักเพนเพราะสงสาร ผมรักเพนเพราะผมเห็นเพนเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งคนหนึ่งต่างหากล่ะ น้ำตาเพนไหลช้าๆ เธอไม่ตอบ แต่โน้มตัวเข้ากอดเขาแน่น แน่นที่สุดเท่าที่เพนจะกอดได้ เหมือนต้องการจะบอกทุกอย่างในอ้อมกอดนั้น เหนือกอดตอบเบาๆ ลมหายใจของเขาอุ่นและทำให้เพนนั้นรู้สึกดี คืนนั้นเพนย้ายมานอนในกระท่อมหลังเล็กๆที่เหนือสร้างไว้ข้างสวน เป็นบ้านไม้หลังเล็ก และสะอาดและมีทุกอย่างครบครัน เพนนั่งอยู่บนฟูกบางๆ มองฝาผนังไม้ไผ่ที่เหนือเพิ่งขัดไปเมื่อวาน เหนือเดินเข้ามาวางหม้อข้าวต้มลงบนโต๊ะ คืนนี้นอนที่นี่กับผมนะเพน เราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ไปด้วยกันนะเพน เพนพยักหน้าไม่ใช่เพราะจำใจ แต่เพราะหัวใจเธอ เชื่อมั่นแล้วว่าผู้ชายคนนี้จะไม่มีวันทำให้เธอร้องไห้แบบไหนเมื่อก่อน อีกต่อไป เพนก้าวเข้าไปในอ้อมแขนของเขาอย่างอ่อนโยน แสงตะเกียงลิบลี่สะท้อนเงาของทั้งสองคนบนผนังไม้ ไม่มีเสียงใดๆ นอกจากเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน คืนนั้นเป็นครั้งแรกที่เพนรู้สึกว่า เธอได้มีชีวิตเป็นของตัวเองอย่างแท้จริง เช้าวันถัดมา แม่พรและยายทองรู้ว่าเพนกับเหนือ อยู่ด้วยกันแล้ว ต่างก็ไม่ได้ว่าอะไร แม่พรกลับยิ้มแบบเงียบๆ แม่ไม่ห่วงเพนแล้วนะลูก เพราะแม่รู้ว่าเพนเลือกคนที่ดีให้กับตัวเอง ค่ะแม่ ขอบคุณมากนะคะที่เข้าใจเพน แสงแดดอ่อนๆยามสายตกลงบนผืนผ้าใบที่คลึงกลางสวนผัก กลิ่นข้าวเหนียวใหม่และแกงฮังเลหอมไปทั่ว ยายทองนั่งเรียงช่อดอกไม้พื้นบ้านไว้บนแคร่ แม่พรเย็บชายซิ่นให้ลูกสาวด้วยมือที่ยังคงสั่นเล็กน้อย สวยจังเลยนะลูกเพน เหมือนแม่ตอนแต่งกับพ่อแกเลย เพนยิ้มอายๆในชุดผ้าฝ้ายสีขาวปักมือ เหนืออยู่ไม่ห่างเขาสวมเสื้อมาห้อมเรียบๆ ใบหน้าเปื้อนยิ้มตลอดเวลา ผมไม่เคยคิดเลยว่าชีวิตตัวเองจะมีวันนี้นะครับ พิธีแต่งงานของเหนือกับเพนแต่งแบบเรียบง่าย ตามแบบชาวบ้าน ข้าวตอก น้ำอบ และคำอวยพรจากเพื่อนบ้าน มีไม่กี่คนที่มาร่วมงาน แม่พรผูกข้อมือให้กับลูกสาว ดวงตานั้นแดง แต่เต็มไปด้วยความอบอุ่น แม่ขอโทษนะลูกเพนที่ปล่อยให้เพนต้องผ่านอะไรเองมาตั้งมากมายนะวันนี้แม่จะเริ่มต้นใหม่ไปพร้อมกันกับลูกนะ เพนกอดแม่แน่นแล้วหันไปสบตาเหนือ ทั้งสองคนยิ้มให้กันแบบไม่ต้องพูดอะไร หลังจากพิธีแต่งงานผ่านไปด้วยดี คืนแรกในฐานะผัวเมียในกระท่อมไม้ไผ่หลังเล็กๆ เหนือวางมือเบาๆบนไหล่ของเพน เราจะไม่รีบร้อนนะเพน ถ้าเพนยังไม่พร้อม เพนมองตาเหนือเงียบๆก่อนจะยิ้มบางๆ เพนพร้อมแล้วค่ะ เพราะมันคือความรัก ไม่ใช่ความกลัวอีกต่อไปแล้วค่ะ เหนือค่อยๆกอดเพนไว้แน่น แสงตะเกียงอุ่นไหวสะท้อนเงาทั้งสองคน ที่แนบกันในอ้อมกอดแห่งความเข้าใจ และความรักที่มั่นคง และในคืนนั้น เพนได้เรียนรู้ว่าการมีคนที่อยู่เคียงข้างกายของตัวเอง โดยไม่ต้องพูดอะไรมาก มันคือสิ่งล้ำค่าที่สุด จากนั้นทั้งสองคนก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมาอย่างมีความสุข ในกระท่อมปลายนาเล็กๆ สวัสดีค่ะ